ก็ไอ้เจ้าจักรยานนะฮะ BMX เนี่ยมันจะมีท่า basic อยู่ทุกคนมันจะคล้ายๆท่า ollie ของสเก็ตบอร์ดเรานั่นเองนะครับมันคือท่า bunny hop ทุกคน แต่วันนี้ผมจะมาลองทำท่า bunny hop ดูทุกคนคือผมไม่เคยทำ ก็เดี๋ยวลองทำดูแล้วกันว่า ทำครั้งแรกเนี่ยมันจะรอดไหมนะฮะ สวัสดีคุณผู้ชมครับสวัสดีคุณผู้ชมชาวกระดานติดล้อทุกท่านนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง DukDuiSKATER นะฮะก็วันนี้นะครับจะไม่ได้มาเล่นสเก็ตบอร์ดนะทุกคนแต่วันนี้ผมจะมา เล่นจักรยาน BMX นะทุกคน ก็ทุกคนก็ทราบดีนะครับว่าผมมีจักรยาน BMX อยู่คันหนึ่งนะครับซึ่งมันเป็น BMX Flatland นะครับเป็น BMX Complete นะครับซึ่งผมก็ยังไม่ได้ทำการปรับแต่งอะไรมันมากนะฮะก็คือเปลี่ยนแฮนด์มั่วซั่วมานะครับแล้วก็ถอด อะไรที่มันหนักๆออกอย่างพวกโรเตอร์อะไรพวกนี้ออกไปเบรกเบอร์อะไรเงี้ยนะครับเจ้าจักรยานนะฮะ BMX เนี่ยมันจะมีท่า basic อยู่ทุกคนมันจะคล้ายๆท่า ollie ของสเก็ตบอร์ดเรานั่นเองนะครับมันคือท่า bunny hop ทุกคนคือลักษณะการทำเนี่ยมันจะเหมือน ollie เลยนะทุกคนแต่ว่าคือมันเอาจักรยานกระโดดขึ้นไป เข้าใจปะ กูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ แต่วันนี้ผมจะมาลองทำ อย่ารถผ่านอีก <coughs> ก็โอเคเดี๋ยวเราไปลอง ก็โอเคนะทุกคนเดี๋ยวเราไปลองทำท่า bunny hop กันดูแล้วกันคือการกระโดดจักรยานนะฮะ น่าจะรอดไหมไม่รู้ทุกคนลองไปทำดูแล้วกันทุกคนไป คือไอ้เจ้า BMX ผมเนี่ยทุกคนมันเป็น BMX Complete นะแล้วก็มันค่อนข้างจะหนักทุกอย่างมันหนักหมดหนักหนักเนี่ยขนาดเป๊กก็ใหญ่มันเป็นเป๊กฟรีสไตล์ทุกคนแล้วก็ผมเปลี่ยนแฮนด์มา ก็ แฮนด์เบาขึ้นน่ะแต่ว่า ผมสั่งตัวที่เป็น chromoly มาแล้วนะฮะเดี๋ยวลองมาเปลี่ยนดูแต่ว่าวันนี้ก็จะเอาตัวนี้แหละกระโดดดูนะทุกคน ผมว่าคันนี้แม่ง เกือบ20 โลนะผมว่านะหนักสัส โอเค ก็เดี๋ยวลองโดดดูแล้วกันว่ามันจะ bunny hop ได้ไหม ผมไม่เคย bunny hop นะจริงๆสมัยเด็กเล่นจักรยานก็ไม่ได้ bunny hop ก็แค่ยกล้ออะไรพวกนี้เลยก็จ้ำ อย่างเงี้ยนะ ปะลองดู ผมเจ็บข้อมืออยู่แล้วทุกคนนะอาจจะทำได้ไม่เยอะเดี๋ยวลองดูแล้วกันนะว่ามันจะขึ้นไหมทุกคนนะ คือก็ขึ้นนะทุกคนแต่ขึ้นนิดนึงโอเคแหละว่าเจ็บข้อมืออยู่ รถมันหนักมากเลยอ่ะ โอเคทุกคนก็พอขึ้นอยู่นะแต่ว่ามันไม่ได้สูงมากทุกคนเพราะว่า ผมเจ็บข้อมืออยู่แล้วก็ผมยังไม่ค่อยมีแรงในการที่มันจะดึงขึ้นมาหรือว่ารถหนักหรือเปล่าก็ไม่รู้นะถ้า BUNNY HOP นะ มันก็สนุกดีเหมือนกันนะทุกคนแต่ว่ามันค่อนข้างจะยากนิดนึงนะครับมันใช้แรงค่อนข้างเยอะกว่าสเก็ตบอร์ดอะ แล้วก็มันน่าจะอันตรายกว่าด้วยนะครับเดี๋ยวลองดูอีกสัก5 ทีนะแบบขอแบบสูงๆแบบนี้ลองดูนะว่ามันจะสูงได้ไหมนะทุกคนนะ คือผมยังไม่ได้เปลี่ยนเบาะด้วยเบาะมันสูงเวลาจ้ำมันจิ้ม <laughs> มันจิ้มตูด เดี๋ยวต้องเปลี่ยนไอ้นี่ใหม่แล้วก็หลักอานใหม่แล้วก็เบาะใหม่ทุกคนเดี๋ยวลองดูอีก5 ทีนะว่ามันจะสูงขึ้นไหมนะทุกคนนะ คน มันได้แตก ไอ้เหี้ย โอ้ยมันได้แตกอ่ะ ยิดเข้ ก็ขอจบ BUNNY HOP ไปเท่านี้ทุกคน ก่อน ไอ้เหี้ยมันได้แตกเลย คือมันไม่ใช่บันไดแต่งมันไม่ทนนะทุกคนมันกรอบซื้อมามันเป็น complete นะมันน่าจะเก่าแล้วอะ เสียตังค์อีกแล้ว ก็ BUNNY HOP คงจบเพียงเท่านี้ทุกคนทำไปกี่ทีวะเนี่ยไม่รู้กี่ทีนะครับผมก็ทำไม่ค่อยขึ้นแล้วเท่าไหร่นะเพราะว่าผมไม่มีพื้นฐานการเล่นจักรยาน BMX เลยนะฮะอย่างมากก็แค่ยกล้อโง่ๆนะฮะไม่กี่ทีนะครับ ก็สนุกดีนะฮะถือว่าเป็นอะไรที่แปลกใหม่แล้วก็ยากสำหรับผมนะฮะก็มันก็ต้องค่อยๆฝึกกันไปนะคนให้มันสูงมันต้องแบบดึงขึ้นผมยังดึงหน้าขึ้นมาไม่ค่อยสูงอ่ะมันต้องดึงหน้าขึ้นมาสูงใช่ไหมแล้วก็เหมือน ollie เหมือนเราแป๊กป๊อปแล้วก็ ดันไปข้างหน้าแบบนี้ครับผมยังดึงไม่ค่อยได้แล้วเจ้าจักรยานผมมันไม่ค่อยจะเหมาะเอามา hop เท่าไหร่อ่ะ กลัวยางระเบิดเหมือนกันกลัวดุมมันบิ่นเหมือนกันนะก็ เล่นเอาบันไดแตกไปแล้วโอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ทุกคนขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยแล้วกันนะฮะใครที่อยากจะลองไปเริ่มเล่น BMX หรืออะไรก็ ลองไปหาข้อมูลแล้วกันนะทุกคนนะเพราะว่า จริงๆ BMX มัน อะไรมันแพงค่อนข้างจะแพงเลยเดียวแหละแล้วก็มันจะมีตัวเริ่มอยู่ราคามันก็ประมาณ10,000 กว่าบาทที่แบบเอามาเล่นได้เลยนะก็ลองไปดูแล้วกันนะพวกเพจ หลายๆเพจ BMX อยู่เนี่ยพวกโล Channel นะครับพวก View House 41อะไรพวกเนี้ยผมก็เข้าไปดูศึกษาจาก เพจพวกนี้แหละก็ช่อง YouTube พวกนี้แหละครับ ก็ลาไปก่อนทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้า คงจะพักแป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวมาเล่นสเก็ตบอร์ดเหมือนเดิม <laughs> บ๊ายบาย เสียตังค์เหี้ย